นี่ครับ นี่ครับเนี่ย โอ้เยอะเลยครับ อือหือ ดูครับ ถือว่าได้เยอะเลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีกันช่วงเย็นๆนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงห้าโมงเย็นนะ พาทุกท่านมาดูรอบนะครับ ก็ให้ดูให้ชมข้าวในนานะครับ นี่ครับผม ใกล้จะพร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เหลืองอลามเลยครับผม นี่ฮะ สุกหมดแล้วนะฮะ ก็หลายคนก็ บอกว่าผมเลี้ยงปลาในนานะครับไม่ใช่นะครับ อันนี้คือผมบีบให้ปลาไปลงจุดที่ผมใส่นะฮะแล้วก็ ยังมีหลายคอมเมนต์นะครับบอกว่าปลาหลุดบ่อนะครับแถวนี้ไม่มีบ่อปลานะครับ ไม่มีบ่อปลาเลยนะครับผม ที่นาผมก็ไม่มีนะฮะ ไม่มีนะครับแถวนี้ไม่มีบ่อปลาเลยนะ จะมีก็ไปทางนู้นนะฮะก็เป็นเป็นเป็นสระน้ำนะครับเขา เอาไว้ให้ปลาลงนะครับหน้านี้ปลาจะลง สระน้ำนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็น นู่นนะครับไกลออกไปนู่นนะครับจะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะ ปลาเขาจะมุ่งหน้าไปทางนี้นะถ้าผมไม่กั้นไว้นะครับ ปลามันจะจะข้ามได้นะครับผมบ้านผมเรียกปลาบืนนะครับปลาที่มัน ข้าม คันนานะครับมันข้ามได้นะครับผมถ้าไม่กั้นไว้นะครับผม ก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์นะครับบอกว่ามันเป็นปลาเลี้ยงในนานะไม่ใช่นะผมกั้นแค่ นะครับนี่ฮะ กั้นแค่นี้นะนาผมไปถึงนู่นนะฮะ แล้วก็ ฝั่งนู้นไม่มีนะไม่มีไม่มีที่กั้นนะครับ กั้นฝั่งเดียวนะฮะ ทำแบบนี้ได้ก็ต้องรู้จักทางปลานะครับ ปลามันจะลงนะครับผม ก็เดี๋ยว เดินไปดูนะครับตอนเช้าไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับได้ประมาณ สักโลสองโลนะครับปลาดุกนะครับแล้วก็มีปลาสลิดนะครับ ช่วง กลางวันนะครับช่วงกลางวันนะครับ ถ้ามันจะเข้าก็จะเป็นปลาสลิดกับปลาหมอนะครับจะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ถ้าไม่กั้นข้ามหมดนะครับ ก็มันก็จะเข้าเฉพาะปลาที่มัน มันข้ามไม่ได้นะปลาปลาช่อนมันจะข้ามได้นะครับข้ามได้หมดเลยนะครับแต่ปลาดุกมันจะไม่ข้ามไม่ค่อยได้นะครับนอกจากว่า คันนาจะจะเล็กจะแบนนะครับผมถ้าคันนาสูงมันข้ามไม่ได้นะมัน ถ้าไม่กั้นมันก็จะเข้าเหมือนเดิมนะครับปลาดุกแต่ปลาช่อนปลาช่อนมันก็ข้าม ข้ามไปหมดนะ นะดูครับ ตัวอย่างนะครับปลาช่อนที่มันข้ามนะ อันนี้มันแห้งแล้วนะครับ ดูครับเสียงปลายังเยอะอยู่นะ น้ำนี่น้ำ น้ำจะหมดแล้วนะมีคลิปหนึ่งนะครับคลิปแรกๆที่ผม เอาลอบมาวางตรงนี้นะ บอกว่าผมใส่อย่างนี้มันไม่ใช่นะผมถอดออกมาแล้วผมมาถ่ายให้ดูนะบอกว่าใครเขาใส่กันอย่างนั้นครับผม <laughs> คอมเมนต์ก็ไม่ได้ดูตามมาตาเรือนะ ใครเขาจะใส่ลอบอย่างนี้นะ เห็นก็เม้นไปมั่วนะครับก็เดี๋ยวมาดูลอบกันนะครับ เป็นยังไงบ้าง นี่ครับ มีปลาช่อนด้วยครับผม ถ้าตัวเล็กมันเข้าอยู่นะครับปลาช่อนนะ นี่ครับเนี่ย โอ้เยอะเลยครับ อือ ปลาช่อนปลาช่อนเยอะอยู่นะครับ มีปลาช่อนมีปลาสลิดแล้วก็มีปลา อ่าปลาหมอนะครับ เยอะเลยครับผม ดูครับ ถือว่าได้เยอะเลยนะครับ ปลาหมอนะครับปลาช่อนนะครับปลาช่อนมัน ถ้าตัวเล็กมันจะเข้าอยู่นะนี่ครับ ก็หลายตัวอยู่นะปลาช่อนนะครับ นี่ ปลาหมอก็เยอะอยู่นะครับ นี่ครับใครที่บอกว่าไม่มีปลาหมอไม่มีปลา ช่อนนะครับมีแต่ปลาดุกนะครับมัน มันเข้าอยู่นะครับแต่มันบางทีมัน อ่าบางทีมันก็เข้าช่วงมันเข้าปลาดุกมันก็เข้าแต่ปลาดุกจริงๆนะ อันนี้ไม่มีปลาดุกนะครับนี่ดูครับ เวลาปลาดุกมันไม่เข้ามันก็ไม่เข้านะฮะ เนี่ย อันนี้มีปลาสามอย่างนะครับ ปลาช่อนปลาสลิดแล้วก็ปลาหมอนะครับผม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เรียบร้อยครับผม ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าปลาดุกจะเข้าหรือเปล่านะฮะ ก่อนน้ำมันจะหมดแล้วนะฮะ เนี่ยลดไปเยอะเลยนะครับผม ก็ น่าจะ อีกไม่กี่วันนะครับ น่าจะไม่กี่วันนะครับผม ไม่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งนะฮะหลังเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับผม ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผมสวัสดีครับ